ทีทีทท่อยู่ในปอดอยากให้เธอมาบแบงเอาไปจากปากแล้วก็มีคำว่ารักอยากให้มาเอาไปอากาศทีทีท่ไม่มีแมฆหมอกอยากให้เธอมาหลับมาปอบตรงไหลจะรอที่อยู่ตรงนี้ไม่มีไปไหนจะมาได้จะได้ไหมใส่ คิดถึงแทยและเกิในตอนนี้คิดถึงจังฉันสูตรหายใจลึกๆแล้วก็หยดเก็บไว้อย่างดีอยากให้มาหาหน่อยมากทีเก็บบรรยากาตอนนี้สนใจผ่อนใดโซนเรื่นไหนดีอะไรถักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ